แม่นางหวีมาแล้ว วิ่งมา แม่นางหวีท่านดูสิข้าแข็งแกร่งขึ้นจากการแบกของใน 2-3 วันมานี้ไม่แตกต่างกับการฝึกในค่ายทหารเลยสักนิด ข้าก็เช่นกัน ขาของข้ามีพลังมากกว่าเดิมซะอีก ส่วนตัวข้าบ่าของข้าสามารถแบกของหนักได้มากกว่าเดิม ตอนนี้แบกสินค้าในกระสอบทีเดียว3กระสอบได้สบายเลย ต้องขอบคุณแม่นางหวีเป็นอย่างมากที่ปรับวิธีการฝึกให้กับพวกเรา แม่นางหวีให้พวกเขามาทำงานที่ท่าเรือ พลอยได้ฝึกฝนร่างกายไปด้วยพร้อมกันเหรอเนี่ย ก็ทำได้ด้วยเหรอ นางได้จัดระบบสินค้าของท่าเรือ และจัดระเบียบทหารทำให้ท่าเรือมีการขนย้ายที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ข้าคิดมาตลอดว่านางเป็นแค่หญิงสาวธรรมดาที่เติบโตอยู่แต่ในบ้าน ดูเหมือนว่าข้าด่วนตัดสินใจเร็วไปซะแล้ว ขอแค่อดทนทำอย่างต่อเนื่อง กำลังของพวกเจ้าจะเพิ่มมากขึ้น ความแข็งแกร่งของร่างกายก็จะมีมากยิ่งขึ้นไปอีก ดังนั้นข้าหวังว่าพวกเจ้าจะไม่เบื่อหน่ายนะ ขอรับ พวกเราจะพยายามต่อไป3 วันไม่ได้พบกัน คิดไม่ถึงเลยว่าแม่นางหวีสามารถเปลี่ยนท่าเรือไปได้ถึงเพียงนี้ ต้องขอบคุณแม่นางหวีที่เข้ามาแก้ปัญหาแก๊งหมาป่าทำให้ข้าหมดกังวลไปได้ เอาละ ข้าอยากจะคุยรายละเอียดบางอย่างกับแม่นางหวี ขอเชิญท่านไปจิบน้ำชาที่หอการค้าสักหน่อยจะได้หรือไม่ ได้สิ ใบหน้าที่เย็นชาของคุณชายซางเช่อคนนี้ ตอนนี้คาดไม่ถึงเลยว่าจะเผยความรู้สึกที่เคารพกันแบบนี้ออกมาได้ หอการค้า หานเหมย แม่นางหวี ท่านไม่เพียงแค่แก้ปัญหาแก๊งหมาป่า แถมยังจัดระบบการค้าที่ท่าเรือให้เป็นระเบียบเรียบร้อยอีกด้วย ข้าไม่ยอมรับพรสวรรค์การทำธุรกิจของแม่นางหวีไม่ได้ซะแล้ว แม่นางหวีเจ้ามากด้วยความสามารถจริงๆ ดังนั้นตอนนี้แม่นางหวีสามารถเข้ารับการทดสอบอย่างเป็นทางการกับข้าน้อยได้แล้ว ผู้ชนะการแข่งขันรอบนี้จะได้เป็นผู้ควบคุมหอการค้าหานเหมย ได้เลย ไม่ทราบว่าคุณชายซางเช่อคิดจะแข่งขันอะไรล่ะ ขอเพียงได้ควบคุมหอการค้าหานเหมยอย่างสมบูรณ์แบบ การแข่งครั้งนี้ข้าจะต้องชนะให้ได้ จึงจะสามารถได้ผ่านการพิจารณาให้สืบทอดมรดกของท่านแม่ได้ เพื่อความยุติธรรม รายละเอียดที่แข่งขันก็ให้ฟ้ากำหนดแล้วกัน หยิบออกมา แผ่นไม้ไผ่ที่อยู่ในกล่องนี้ได้เขียนวิธีแข่งขันไว้10รูปแบบ ขอให้แม่นางหวีหยิบขึ้นมาตามความพอใจ1อัน ตกลง วิธีนี้ก็ยุติธรรมดี หยิบขึ้นมา หนังสือเหรอ หนังสือ นี่เป็นการแข่งขันแบบไหนกันนะ ไม่คิดเลยว่านางจะหยิบได้อันนี้จริงๆ เอาล่ะ งั้นข้าจะแจกแจงรายละเอียดให้ฟังนะ หอการค้าหันเหมยของพวกเรามีร้านหนังสือ2แห่ง แบ่งเป็นร้านที่อยู่ถนนตะวันออก และร้านที่อยู่ถนนตะวันตก เราแต่ละคนใช้อัด 1,000 ตำลึงเป็นต้นทุนในการพิมพ์หนังสือออกมาขายในร้าน หลังจาก3วันไปแล้ว ร้านหนังสือของใครทำกำไรได้มากกว่า ผู้นั้นก็เป็นฝ่ายชนะ อย่างนี้นี่เอง หัวข้อของการแข่งเลยคือหนังสือ อันที่จริงแล้วการทดสอบครั้งนี้ คือดูว่าใครสามารถเลือกหนังสือที่ขายดีที่สุดได้ จริงๆแล้วเป็นการแข่งขันที่มีวิสัยทัศน์ของแต่ละคน ตกลง การแข่งขันครั้งนี้ข้าจะลงแข่งด้วย เช้าตรู่สวนหอเฟิงวี่ คุณหนู ข้าเห็นหนังสือที่คุณชายซางเช่อพิมพ์เสร็จนำออกมาขายแล้วที่ถนนตะวันออกนะ สิ่งที่เขาพิมพ์ไม่ใช่หนังสือทั่วไป แต่เป็นหนังสือภาพ เขานำอาหารที่มีชื่อเสียงทั้งหมดในเมืองจริง พิมพ์ลงในหนังสือขายดีมากเลยนะเจ้าคะ ข้าเห็นผู้คนบนท้องถนนกำลังคุยกัน หลายคนต่อแถวซื้อกันยาวเหยียดเลย สุดยอด คาดไม่ถึงว่าคนยุคโบราณอย่างเขาจะคิดได้ โดยใช้แนวคิดทางการตลาดกลยุทธ์อาหาร คุณชายซางเช่อคนนี้มีหัวทางการธุรกิจ ช่างก้าวล้ำยุคนี้ไปหลายร้อยปีจริงๆ คุณหนู ต้นทุนการพิมพ์หนังสือภาพของคุณชายซางเช่อคือ1ตำลึงต่อเล่ม แต่ราคาขายเล่มละ3ตำลึงเจ้าค่ะ ว่ากันว่าเขาพิมพ์ไปแล้ว 1,000 เล่ม อย่างนี้ก็ไม่ใช่ขายได้ 3,000 ตำลึงหรอกเหรอ หากต้นทุนออกไปแล้วก็ยังทำกำไรได้ 2,000 ตำลึงเลยนะเจ้าค่ะ แต่ฝ่ายเราไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะเจ้าค่ะ สุดท้ายพวกเราควรขายอะไรดีล่ะเจ้าค่ะ ปีสี่ จัดเก็บให้เรียบร้อย เตรียมตัวออกไปข้างนอกกัน ข้ามีแผนรับมือแล้วล่ะ ดีจังเลยเจ้าค่ะ คุณหนู ปีสี่ไปจัดเก็บตอนนี้เลยนะเจ้าค่ะ คุณหนูดูมั่นใจขนาดนี้ก็ต้องมีแผนการดีๆแน่ๆเลย ได้เวลารอชมความสามารถของคุณหนูอีกแล้ว <laughs> แหล่งขายผ้า เสื้อตัวนี้เขาท่าดีนะ ดูๆแล้วก็เหมาะกับเขาเหมือนกัน เอ๊ะ คุณหนูตอนนี้ใช่เวลาที่จะมาเลือกซื้อเสื้อผ้าที่ไหนกันนะเจ้าคะ แถมเสื้อผ้าพวกนี้ก็ราคาแพงมากด้วย ขืนซื้อไปแล้วก็จะเหลืออัดแค่300ตำลึงนะเจ้าคะ อัดแค่นี้จะพิมพ์หนังสือภาพได้สักกี่เล่มกัน แบบนี้พวกเราจะต้องแพ้แน่ๆเลยนะเจ้าคะ ยังเหลือตั้ง300ตำลึง ถือว่ายังดีนะ ใจลอย 300ตำลึงก็พิมพ์หนังสือภาพได้ตั้ง300เล่มแล้วล่ะ เอาเป็นว่า1เล่มขาย200ตำลึงก็พอแล้ว ฮะ ขาย200ตำลึง หนังสือภาพที่แพงขนาดนี้ใครจะไปซื้อเลยเจ้าค่ะคุณหนู <laughs> มันก็ไม่แน่หรอกนะ ยามวิกาลระเบียงหอเฟิงวี่ ฟิว ที่เจ้าเรียกข้ามาคงเป็นเรื่องการแข่งขันระหว่างเจ้ากับคุณชายซางเช่อแห่งหอการค้าหันเหมยสินะ ถูกต้องแล้วล่ะ ไม่ทราบว่าองค์ชายเจ็ดจะช่วยสาวน้อยตัวเล็กๆคนนี้ได้ไหมเพคะ แปะแปะ จือซู ไม่ว่าเจ้าจะขออะไรข้า ข้ายินดีที่จะทำให้ทุกอย่าง แน่วแน่ เอ๊ะ อย่าครอบงำกันได้ไหม ข้าชักจะทนไม่ไหวแล้วนะ <coughs> ถ้างั้นก็รบกวนให้องค์ชายเจ็ดถอดเสื้อออกก่อนเถอะเพคะ เอ๊ะ อะไรนะ ถอดเสื้ออย่างนั้นเหรอ เพคะ ข้าซื้อเสื้อมามากมาย มาให้ท่านจึงอยากให้ท่านลองสวมให้ข้าดูตอนนี้เลย อ๋อ ไม่คิดว่าเจ้าจะมีความสนใจด้านนี้ด้วย ยืนขึ้น แบบนี้ก็ เข้ามาใกล้ เอ๊ะ ว้าว เย่ซิวหมิงรูปร่างดีขนาดนี้เลยเหรอ กล้ามเนื้อทุกมัดล้วนเต็มไปด้วยความแข็งแรงปรากฏให้เห็นเด่นชัด จนทำให้ข้าเลือดกำเดาแทบพุ่ง เสื้อผ้ามากมายอย่างนี้จะลองตัวไหนก่อนดีล่ะ ได้หมดเลยเพคะ ถ้างั้นตัวนี้ดีไหม โน้มตัว ดีเพคะ ดี นี่มันดีมาก สีดำยิ่งทำให้เขาดูสง่าผ่าเผย คู่ควรกับการเป็นแม่ทัพในสนามรบที่แข็งแกร่งองอาจและน่าเกรงขาม ว้าว สีแดงก็สุดยอดไปเลย เขาสวมแล้วดูไม่ฉูดฉาดร้อนแรงสักนิดเลย ตรงกันข้ามกลับสะท้อนถึงอารมณ์ที่สงบเยือกเย็นของเขา รู้สึกได้ถึงอารมณ์สุนทรีที่หยุดความปรารถนาอื่นใดได้ โอ้พระเจ้า นี่มันเป็นความสง่างามเกินคำบรรยาย ที่แม้แต่เทวดาก็ยังตกตะลึงอย่างง่ายดาย นี่เป็นเทพบุตรที่จุติมาจากไหนกันนะ ร้อนรุ่มขึ้นมา อ๋อ วาดอย่างรวดเร็ว1 ชั่วโมงต่อมา จริงๆเลยนะ เย่ซิวหมิงเป็นเหมือนซุปเปอร์โมเดลใส่อะไรก็ดูดีไปหมด นี่ถ้าแต่งกับเขาแล้วต่อไปจะห้ามใจไม่ซื้อเสื้อผ้ามากมายให้เขาได้อย่างไรกันล่ะ ไม่มีปัญญาซื้อ หยุดหยุดหยุด ใครว่าจะแต่งกับเขากันล่ะ สมองข้ากลวงหรือยังไง ถึงได้คิดแบบนี้ออกมาได้น่ะ คาดไม่ถึงเลยว่าทักษะการวาดรูปของแม่นางวี่จะยอดเยี่ยมมากขนาดนี้ วาดรูปร่างของข้าออกมาได้อย่างรวดเร็วและสมจริงเช่นนี้ แน่นอน ข้ายังทำอะไรได้อีกเยอะแยะ วันหลังหากท่านยังมีเวลามาเปิดหูเปิดตาบ้างนะเพคะ ในภพที่แล้วข้าเคยเรียนการวาดรูปมาบ้าง แม้ว่าจะไม่ชำนาญมากนัก แต่ว่าเทคนิคการร่างภาพและการลงสีก็ทำได้ดั่งใจคิด งั้นข้าจะรอชมแล้วกัน แต่ข้าอยากจะรู้ว่าเจ้าจะเอาชนะการแข่งขันกับคุณชายซางเช่อได้ด้วยภาพวาดของข้าได้ยังไง ชนะแน่ๆ อีกทั้งข้าจะทำให้ท่านเป็นผู้ชายที่โด่งดังที่สุดในเมืองจิงเลยล่ะ เอ๊ะ หอการค้าหานเหมย คุณชาย วันนี้ทางร้านขายหนังสือภาพอาหารรสเลิศออกไป500เล่ม หากต้นทุนแล้วได้กำไร 1,000 ตำลึงขอรับ ท่านเป็นอัจฉริยะในด้านการค้าจริงๆ ผ่านไปไม่ถึงวันก็ทำกำไรได้มากขนาดนี้ ข้าน้อยได้เปิดหูเปิดตาอย่างแท้จริง เจ้ารู้ไหมว่าทางด้านแม่นางหวีมีความเคลื่อนไหวอย่างไรบ้าง คุณชาย หนึ่งวันที่ผ่านมาแม่นางหวีไปที่แหล่งเสื้อผ้าและซื้อเสื้อผ้าจำนวนมากขอรับ ข้ามองว่านางเป็นผู้หญิงที่ไม่มีความคิดอะไร คงจะรู้แค่เรื่องซื้อเสื้อผ้า จะไปรู้เกี่ยวกับการค้าอย่างไงเล่า เมื่อดูจากความสามารถทางด้านการค้าของนาง ก่อนหน้านี้การซื้อเสื้อผ้าคงต้องมีวัตถุประสงค์อื่นแน่ สุดท้ายนางคิดจะทำอะไรกันแน่นะ เช้าตรู่ โรงพิมพ์ถนนตะวันตก รบกวนพิมพ์ภาพเหมือนเหล่านี้และจัดเข้าเป็นเล่มให้เรียบร้อยด้วย โอ้ได้ขอรับ นี่มันเป็นภาพเหมือนขององค์ชายเจ็ดนี่นะ แม้ว่าภาพเหมือนเหล่านี้จะดูสวย แต่จะมีประโยชน์อันใดในการพิมพ์สิ่งนี้ และจะขายได้จริงๆนะเหรอ คุณหนูเจ้าคะ หรือว่าเราจะลดราคาลงมาสักหน่อยนะเจ้าคะ องค์ชายเจ็ดมีพลังอำนาจที่น่าเกรงขาม ไม่เหมือนคนทั่วไป หากพิมพ์ภาพเหมือนของเขาออกมาต้องมีคนซื้อแน่ แต่ว่าคุณหนูจะขายหนังสือภาพ200ตำลึง แพงขนาดนี้กลัวว่าไม่มีใครยอมควักอัดจ่ายหรอกนะเจ้าคะ เจ้าวางใจเถอะ จะต้องมีคนแห่มาซื้อแน่นอน ลูก อีกทั้งต้องแย่งกันซื้ออีกด้วย เอ๊ะ คุณหนู ชายใดหนอที่หล่อที่สุดในเมืองจริง จะประกาศให้รู้กันณที่นี้ในวันพรุ่งนี้ เอ๊ะ มองดู ชายหนุ่มที่หล่อเหลาที่สุดของเมืองจริงเหรอ ใครกัน ใครกันนะ ทำไมถึงมีคนมุงดูมากมายขนาดนี้ล่ะ คุณหนู นี่แหละคือความคิดของผู้หญิงกันล่ะ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ล้วนสนใจคนหล่อกันทั้งนั้น นอกจากนี้คนเราล้วนมีสัญชาตญาณของการเม้ามอย ยิ่งเรื่องแบบนี้ด้วยยิ่งแล้วใหญ่ แล้วยิ่งไม่มีภูมิต้านทานได้เลย เม้ามอย ภูมิต้านทาน หมายความว่าอะไรเลยเจ้าคะ คำพูดของคุณหนูลึกล้ำยากที่จะเข้าใจจริงๆเจ้าค่ะ วันต่อมา ทำไมยังไม่เปิดอีกนะ ข้าใจร้อนจะแย่อยู่แล้ว เสียงดังอึกทึก คลุมไว้ ธูปดอกนี้ทำไมถึงไม่ช้าขนาดนี้นะ ข้าจะรอไม่ไหวอยู่แล้ว ชายที่หล่อที่สุดในเมืองจิงคือใครกันแน่ ใจร้อน ใช่สิ ใช่สิ ไม่ ขาดจากกัน พึ่ง ในที่สุดก็ล่วงลงมาแล้ว คือใคร คือใครกันนะ ความอ่อนโยนและความแข็งกร้าวที่ซ่อนอยู่ภายในใต้หน้ากากที่เย็นชาอันไม่สิ้นสุด อยากจะเห็นอีกด้านหนึ่งขององค์ชายเจ็ดหรือไม่ รีบไปร้านหนังสือที่ถนนตะวันตกสิ ที่นั่นท่านจะได้เห็นปีศาจสงครามองค์ชายเจ็ดที่ท่านไม่จินตนาการได้ หนังสือภาพขององค์ชายเจ็ดมีจำนวนจำกัด วางจำหน่ายแล้ววันนี้ ถ้าอยากได้ต้องรีบไปแย่งซื้อกันที่ร้านหนังสือถนนตะวันตกด่วนๆ ถ้าไม่รีบแย่งก็อดนะ แย่งซื้อมาได้ถือว่ามีกำไร สุดหล่อแห่งเมืองจริง องค์ชายเจ็ด เย่ซิวหมิง หนังสือภาพองค์ชายเจ็ดมีจำนวนจำกัด เปิดจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านหนังสือถนนตะวันตก คุณพระ ภาพวาดองค์ชายเจ็ดที่อยู่บนประกาศแผ่นนี้หล่อเหลือเกิน ปากคอคิ้วคางช่างมีเสน่ห์เร้าใจจริงๆ <laughs> ไม่ไหวแล้ว ข้ารู้สึกเวียนหัวแล้วล่ะสิ ไม่ไหวแล้ว องค์ชายเจ็ดหล่ออะไรขนาดนี้ ข้าอยากจะเป็นแม่ของลูกให้องค์ชายเจ็ดซะแล้วล่ะ โอ้ ทำไมข้าก็ทนไม่ไหวจนอยากจะกรีดออกมา คุณพระ องค์ชายเจ็ดมีเสน่ห์เหลือเกิน ซื้อซื้อซื้อ ไม่สนว่าราคาขายเท่าไหร่ พวกเราก็จะซื้อ องค์ชายเจ็ดอะ ร้านหนังสือถนนตะวันออก วันนี้หนังสือภาพขายเป็นยังไงบ้าง คุณชาย วันนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ขายออกไปแค่10กว่าเล่มเองขอรับ ทั้งที่เมื่อวานก็เห็นอยู่ว่าขายดีมากๆ ทำไมเจ้ามัวแต่ดูหนังสือ อาหารรสเลิศอยู่อีกล่ะ รีบไปลงพิมพ์ที่ถนนตะวันตกกับข้าเถอะ ผู้ชายรูปหล่อที่สุดของเมืองจริงที่ปิดประกาศบนผนังเมื่อวานได้เปิดเผยแล้วนะ นั่นก็คือองค์ชายเจ็ด จะต้องไม่รู้แน่ว่าภาพเหมือนที่ติดอยู่บนผนังหล่อขนาดไหน ไม่รู้ว่าในหนังสือภาพขององค์ชายเจ็ดจะดูเป็นยังไงกันบ้างนะ รีบไปกันเถอะ ไปซื้อมาดูกันสักเล่มนึง ลากออกมา หล่อขนาดนั้นเลยเหรอ งั้นข้าต้องไปแน่นอน เร็วๆ รีบไปกันเถอะ ถ้างั้นพวกเราก็ไปดูด้วยดีกว่า ก็ดีนะ ข้าก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะหล่อขนาดไหน รีบไป ว่างเปล่า ฮะ หนังสือภาพองค์ชายเจ็ดดึงดูดคนได้ขนาดนี้เลยเหรอ ลูกค้าของเราถึงได้ไปกันหมดเกลี้ยงเลย เอ๊ะ ไป พวกเราก็ไปดูกันหน่อย ว่าที่แท้แล้วแม่นางหวีใช้วิธีอะไรกันแน่ ถึงทำให้คนมากมายยินยอมพร้อมใจไปซื้อหนังสือภาพขององค์ชายเจ็ดกัน ก็เห็นกันอยู่ว่าแม่นางหวีคนนี้ทำเรื่องแปลกๆเสมอ แต่ก็ทำให้คนมากมายไปซื้อของของนางอย่างบ้าคลั่งได้ถึงขนาดนี้ มันเพราะอะไรกันแน่นะ